สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมาแล้วครับกับลุงโบ Channel ครับพี่น้องครับพี่น้องมื้อนี้ลุงโบได้เมนูเด็ดมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาอีกแล้วครับเป็นสามสิบกลีบพันตับเนาะครับ สดๆใหม่ๆเลยครับพี่น้อง พร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆเป็นสูตรสดเนาะครับพี่น้องมื้อนี้โอ้คักหลาย ผักแกมเฮาก็มี ใบชะพูครับหรือว่าผักอีเลือด มีไอ้ต้นหอมชีลาวชีไทยเนาะครับเนาะฝั่งนี้คือกันครับ พร้อมลูกโดดแหน่เล็กน้อยครับมาๆครับพี่น้องแซ่บๆนำกันคือเก่า สามสิบกลีบพันตับ บ่มีข้าวเหนียวครับมื้อนี้เอาแต่กับเนาะครับเนาะ อืม ช่องทางเพจ มีปัญหาด้านเทคนิคเด้อครับพี่น้องบ่ได้ลงเพจครับ ได้ลงแต่ YouTube นะครับพี่น้อง จักเป็นหยังครับ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม มาอีกแล้วครับ อืม เอาผักมาให้พ่อบ่ลูก
เอ๊ะแต่
อืมเอาไว้นี่เนาะลูกเนาะ
ฮะ
เอาไว้นี่เนาะ อืม
ไปไหนตัวไหน ไป
เราจับลูก อืม อยากมากินน้ำครับพี่น้อง อยากกินมันเป็นเอาลูก
อืม
อืม
อืมน้ำ
น้ำมาลูก
น้ำ กินน้ำ
จ้า
อืม กินน้ำน้ำอืม
อืม ป้อนพ่อนะครับ อืม อืม อืมแซ่บมันหลงเนาะ
อืมอืม ตัวเอง
อืม มาจ่าเร็ว จ่ากล่องนะลูก จ้าเร็ว
ดัง ปิ๊กไก่
หืม
ปิ๊กปิ๊กไก่เท่าดำมันนั่นนั่น ทบ ทบปดิ ใจ
อืม อืม พอแล้วลูก
ฮะ ฮะ
พอแล้ว
ไอ้ เลยนะ ใจ นั่น
ครับพี่น้อง ลุงโบต้องขอลาไปก่อนครับในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงโบนำในเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ